สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปที่สองของ All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งในตอนนี้ นี่เอาเที่ยงคืนแล้ว ในตอนนี้ผมจะมาเล่นกันสามคน มีรุ่นพี่คนเวลร้อยสี่สิบหกประมาณนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนเขาเลเวลหกสิบกว่า แล้วผมเอาเซตเดิมมาเลย เซตที่ลงตาที่แล้วนี่ แต่คลิปยังโหลดไม่เสร็จนะเนี่ย เห็น YouTube ไหมทุกคน เนี่ยรูป YouTube เนี่ย เนี่ย อ่ะ เปิดไว้เห็นนะเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม นี่แหละ คลิปนี้แหละ ที่คือผมจะลง <laughs> จะลง เออ ลงจากคลิปต่อไป <laughs> แต่นี้นี่มา คือตอนนั้นแหละ ก็คือผมคิดแล้วว่าลงกันสามคน มีตัวนึงที่ผมจะวางไม่ได้ก็คือ ไม่หนวดดำก็เอ๊ะเยอะแล้วก็เอาไอ้รุ่นพี่เขาเอาโคโจมา เดี๋ยวนึงครับ แม่มานะครับ เดี๋ยวแต่ไปเจอที่ของฟูอะไรไม่เกี่ยวกันหรอก ขอกับแม่ไปนึงครับ ไป โอเคครับ โอเคครับ แล้วมา มา <laughs> ดูว่าย้ำเลย ฟังเหมือนเดิมนะฮะ คลิปยาวเท่ากับ stop คลิป ผมเนี่ยต้อง stop แล้วก็ค่อยเหมือนแบบมันมันคล้ายๆการตัดต่อ แต่มันตัดแบบขี้เกียจอะผมยอมรับอะ คือแผนของผมก็คือ ผมไม่ได้วางแผนไว้กับเขานี่แผนผมก็คือจะวางนารูโตะให้ครบแปดตัวตาดีเลยตาดีต้องรู้ด้วยผลกันเหมือนเดิมเนี่ยว่า ผมจะได้ไหม และตานี้ลงหมด extreme ด้วย ตาที่แล้วเกือบได้เจ็ดสิบเจ็ด wave ได้ประมาณเจ็ดสิบสี่ wave เกือบได้เจ็ดสิบห้า wave ประมาณเนี้ยอุ้ยจะจัดว่าเจียมอยู่ทุกคนจริงจัดว่าเจียมอยู่จัดว่าเจียมอยู่ เพราะว่าแบบถ้าผมพูดเร็วก็ขอโทษด้วยครับ เพราะว่าตอนกี้ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบคลิปที่แล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้าลงเสร็จแล้ว <laughs> ลงเสร็จแล้วทุกคน คลิปที่แล้วถ้าใครอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปดูได้เลยครับ <laughs> ลงเสร็จแล้วครับ <laughs> แล้วทุกคนจะรู้คำตอบเธออย่างแน่นอนว่าทำไมผมถึงมามาอัดรอบที่สองเนี่ยอัดต่อต่อต่อกัน คลิปแก้ตัวอ่ะเอาอันนี้เป็นคลิปแก้ตัวดีกว่า คลิปแก้ตัวขอแก้ตัวใหม่ ขอคลิปนี้ผมขอแก้ตัวใหม่ละกัน วันดีก็แบบไม่อยากจะอ้างว่าแบบโอ้ยมันฟาร์มเงินไม่ทัน ผมไม่ได้อ้างครับเออนี่ผมไม่ได้อ้าง ถ้าคลิปนี้เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าคลิป ถ้าคลิปนี้ถึง ถึง ถึง สิบไลค์ผม จะทำการ เอ่อ เอาอะไรดี ทำอะไรดีทุกคน ถ้าผม โอ้ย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 แชทเด้งมารัวๆเอา เออ เลื่อนเลื่อนลงไปก่อน ลืมปิดการแจ้งเตือนอีกแล้ว โอ้ยส่งมาอีกแล้วส่งมารัวๆส่งมารัวๆเออส่ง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  ดังเกินครับหยอกหยอกหยอก ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงสิบไลค์ผมจะทำการ เอาเซต เต็มของผมมาลงอินเลยเอาเด้เออเอ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันท้าทายเกินไป เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า ผมจะ คลิป ต่อไปผมจะทำการ เอาดีโอมาแล้วผมก็จะทำการ อัพเอ้ยวางดีโอให้ครบแปดตัวอัพดีโอให้ครบแปดตัว แล้วก็ ยังไม่ spoil ดีกว่าผม spoil แค่นี้แหละเออเอานั้นดีกว่า ว่าคลิปต่อไปผมจะทำได้ไหม <laughs> ผมจะมากับกลุ่มนี้กลุ่มเดิมเลย ถ้าถ้าพวกเขาว่างอะนะ <laughs> แต่ตัวตัวหลุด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  ตัวหลุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่จริงผมก็อยากทำแบบ Roblox ร้อยวันนะแบบ เออ story story เออ หนึ่งด่านโอ้โหมันไปหนึ่งร้อยด่านเลยดิ น่าจะไม่ไหวอะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาถึง เกือบสามสิบกว่าชั่วโมงแล้วผมก็ต้องแบบช่วย ผมไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นอะครับ ผมนี่ก็ เหมือนกันนะเนี่ย คลิปนี้อาจจะมี เออเนื้อหาหรือว่าคำหยาบคายนิดๆหน่อยๆหรือว่า ฟังแล้วไม่ไม่ ไม่เพราะหูหรือว่าอะไรก็ตามผมก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม กลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะแบกผมได้ไหมพี่รุ่นพี่เขาเอาโกโจ้มาโอโจ้ <laughs> โอโจ้นะไปเป็นขนมเลย รุ่นพี่เขาเอาโกโจมานะครับโอเค ผมอยากรู้มากเลยถ้าเกิดคนที่แบบทำ YouTube ดังๆแล้วแบบ เขามีผู้ติดตามแบบเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาเปิดเซิร์ฟเฮ้ยผมอยากลองไลฟ์สดอะทุกคนแต่มันน่าจะไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าอย่างแรก ไม่มีคอมไม่มีกล้องไม่มีไมค์ไม่มีอะไรนู่นนี่ ไม่มีเลยอะ ต้องเตรียมให้พร้อมมันควรยูทูบเบอร์การเป็นยูทูบเบอร์มันต้องเตรียมให้พร้อมอะแต่ว่า เป็นคนธรรมดาดีกว่า เป็นคนธรรมดาอัดคลิปเป็นวันๆเหมือนพี่กระเชีย เออ spoil จังเลยไม่เป็นไรหรอก นายอายุเท่าไหร่อะ สิบ สิบสี่จะสิบห้า จริงผมอายุสิบสี่นะฮะแต่ผมหยอกๆเขาไปก่อนหยอกๆเขาไปหยอกๆ หรือว่าจะเอาจริงเลยฮะ เขาตกใจทำไมวะ เขาตกใจทำไมทุกคน ถ้าเข้าเดือนเอ้ยถ้าเข้าปีหน้า เอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน อ๋อ เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน สมมติ มันจะมีเราสิบสามเดือน หน้าสิบสี่อ๋อเราสิบสามเดือนหน้าสิบสี่อ๋อ อ๋อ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 ฮะ ก็แปลว่าผมเป็นรุ่น อ้าว ก็แปลว่า ผมเป็น รุ่นพี่ อะสิ
เจโลยังไม่นอนอีกเหรอเราอะฮะ
จบ จบกัน จบกันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นแต่ผมตกใจเลยนึกว่าเป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าเออรุ่นพี่หรือเปล่านะ ไปมาอ๋อ ไม่ใช่อะพี่คนนะหยอกทุกคนเลยนะ แต่ผมแค่แบบนึกว่าแบบเป็นรุ่นพี่ไงพี่เขา อายุเท่าไหร่เขาติดไว้อายุยี่สิบสี่วาย รีมารู้อีกแล้วรีมารู้ตามจองนางจองผังปิ๊บบ่อยเกินไปหรือเปล่าอิน โอเคครับโอเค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  damage อันนี้ก็ตันไม่ได้เรียบร้อยนะ damage ตันอะไรตัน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  ตันหมด ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษด้วยนะครับพอพอดีเปิดพัดลม เปิดพัดลมไปด้วยเล่นไปด้วย หนาวอ่ะขอปิดพัดลมหนึ่งครับทุกคน เปิดพัดลมเบอร์หนึ่ง มันจะมีเสียงนิดหน่อย มันจะมีเสียงก็ขอโทษด้วยนะฮะพอดี ผมแบบ อัดคลิปนี้ และค่อยเอาไปลงพรุ่งนี้ดีกว่าเอ้ยลงวันนี้แหละตอนเช้าๆเพราะว่ามันแบบ มันก็เที่ยงคืนแล้วนะทุกคน ก็มันจะอะไรอะไรเด้งขึ้นมา ไม่รู้ ว้าว ไอ้ผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่าพี่ทุกคนเห็นเส้นไหมเนี่ยเส้นเส้นตรงนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ประมาณเนี้ยเห็นปะ เนี่ย ผมจะวางตรงเส้นเลย วางให้ครบแปดตัว หืมตัวอะไร ตัวนี้แบบใส่ skin หรอเอ้ยมันอัพตันนี่หว่า ไหนใครบอกตัวนี้กากนะใส่ออฟไฟ damage หมื่นสาม <laughs> ไอ้เนี่ย หมื่นสอง โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  มันจบแล้วเพื่อนผมไป นวดขา แม่อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวจบแล้ว ไปนวดขาแม่ พาโทรศัพท์ มานวดขาซะ หยอกหยอก เอาแล้วโดนใช้ไปนวดขาแล้วจบแล้ว ยี่สิบแม่ยี่สิบ เคยเคยมาดูนวดขา เคยเคยมั่งคุณนวดขาแม่ยี่สิบ ขอตังค์ยี่สิบนวดขา โอ้ยเพิ่งเงียบเฉยเลย เพิ่งเงียบได้ไงครับครับเนี่ย โอเค โง่โคตรสวย วางแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยไปอีกแบบ อีกสี่ตัวหลังก็ อัพ ไปแล้ว อัพ เฮ้ย เราจะ อัพนารูโตะ ค่อยๆอัพผิด เพราะเราจะค่อยๆอัพนารูโตะไป นอริมารุ ริมารุ ริมาชิมา ดีเน่ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนยิงค้าง แพทนี้นี่สุดยอดจริงๆ สามารถดันเพื่อนได้ กันเพื่อนหลุด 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 ตัวสุดท้าย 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 ได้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  เล่นเสร็จปุ๊บ อัดเสร็จปุ๊บ ก็ลงไปนอนปั๊บ แล้วเราอัพนารูโตะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรา ค่อยตัดไปตอนที่ เราอัพนารูโตะกันดีกว่า เออ ไปกัน มันจะได้ประหยัดเวลาในคลิปหน่อย ไม่ใช่แบบประหยัดเวลาพื้นที่เลย ไป <laughs> ทุกคน ผมคิดว่า มันจะ เอ๊ะ ผมคิดว่ามันรอดไหมอะ เพราะว่าตัวกี้มันมีตัวแอร์เกือบหลุดไปอะ เพราะว่า เรามีตัวแอร์ตีแค่สองตัวนั่นก็คือ ริมารุกับ เนี่ย อิจิโกะ ริมารุกับอิจิโกะเนี่ย ก็คือสองตัวเนี้ยแบกได้ แต่ จะทำยังไง อ๋อ ค่อยบับ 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 แล้วเราต้อง แล้วผมลืมขยับบัฟมานิดนึงด้วย ชิบหายแล้วทุกคน ไม่เป็นไร มันก็เหมือนไอ้เนี้ย บัฟสองขั้นปั๊บ ปึก เออ เมื่อกี้ตอน ตอนที่ผม <laughs> ขายเมดไปตัวหนึ่งนะ มีไอ้ตัวที่ผมขายไม่งพอดีด้วย พอดีกับ เอ่อ การ ผมลืมอัพเมด <laughs> เดี๋ยวเพื่อนยืนค้างนานแล้ว ไม่ ห้ามยืนค้าง ห้ามยืนค้าง เข้าใจไหม ห้ามยืนค้าง ห้ามยืนค้าง ถ้ายืนค้างก็จงตกลงไปซะ เจ้าน่ะได้สอบตกไปแล้ว พอผลักเพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง วิ่งมาบัฟ บัฟ แล้วก็บัฟ ไม่ยังเรียบร้อย บัฟครบแล้ว นารูโตะตีทุ่มทุ่ม ทุ่ม เลือดเป็นโอ้โห damage สอง million เพื่อนนี่บอกว่าโอ้ my โอ้พระเจ้า <laughs> เพื่อนนี่น่าจะบอกโอ้พระเจ้าเนี่ย เพื่อนไม่ได้กล่าวผมกล่าวเอง ในตัวที่เขาบอกว่า damage ไม่เห็นจะที่ หมื่นเก้าจริง ถ้าตัวดีๆมันหน่อยมันก็ต้องสองหมื่นขึ้นอะสองหมื่นกว่าอะไรแบบนี้อันนี้หมื่นเก้า หลัง หลังแทบหัก บางตัวสีดาวมันก็แบบโหดนะจริง สีดาวบางตัวมันก็โหดนะ แต่บางตัวมันก็ไม่ค่อยโหดอะ มันเขาก็คือ ไม่ผมจะบอกเลย ห้าดาวมันจะห้าดาวไอ้สี่ดาวบางตัวมันยังเก่งกว่าห้าดาวบางตัวอีก แล้วก็ แล้วก็ โอ้วิ่งเร็วโคตร เราต้องได้เว็บเยอะๆโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าจอร์จ เจก เว็บเฮ้ยยังเว็บขอเว็บ ห้าเก้าได้ปะเว็บห้าเก้าพอ ขอเว็บห้าเก้า ขอเว็บห้าเก้าขอเว็บห้าเก้า เพราะมันดันมันอีกทีมเนี่ยคนแล้วมันสามคนแล้วมันก็ เอาเราตดได้แค่สามตัวอัพทันอะได้แค่สามตัว แล้วก็ ขอเว็บห้าเก้า ขอนะ please โอเคเว็บห้าเก้า มันใกล้จริงๆกับเว็บห้าเก้านะ ปึ๊บปึ๊บ ก็คืออีกอย่างหนึ่งเพื่อนลืมเอา ซาสึเกะมา ทุกคนโอเคคลิปนี้มันจะสั้นๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเราลงหมดอีกตีนะ แล้วเนี่ยเพื่อนเริ่มเอาซาสึเกะมาแล้วเพื่อนเอาซาสึเกะมาจะได้ combo กับ นารูโตะ ตัว damage แรงๆคู่กับตัว damage แรงๆเท่ากับ damage แรงแล้วก็ตีไวแล้วก็ตีช้าแล้วก็ลูกเยอะแล้วก็ลูกน้อย แค่นั้น แต่ผมไม่อยากทำซาสึเกะนะเพื่อจะได้ โอ้ตัวกันโอ้โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้มินาโตะ โซโรมีเมียเอ้ย กล่องของขวัญ หืม เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ยแล้วก็เฮ้ยดาบิเฮ้ย ทุกคนทำไม เฮ้ยทำไมคนนี้ไม่ต้องโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีดาบิโอ้พระเจ้าจอร์จ อันนี้อันนี้สุดยอดสุดแล้วทุกคน ให้ดูดีทุกคน เกิน เกินไปทุกคนเฮ้ย โอ้ไม่ใช่ละโอ้ไม่ใช่ละมันมันมันไม่ใช่ละทุกคน อะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้ฝันไปโอ้โห เออ ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมทุกคน หืม เอ พี ยังเยอะ เราจะมายืดเวลานะ แล้วต่อผมก็ค่อยๆอัพเวลไปนะ เพราะไม่งั้น มันจะไม่คุ้มเออนะ เพราะว่า damage ผมก็ตันแหละ ทุกคนไม่เชื่อว่า damage ผมตัน สร้างความเสียหายนะ เดี๋ยว quest อะไรมันค่อยไปทำทีหลังหนังใหม่หนังใหม่ ใครจะมากันกับเนี่ย นี่ นี่ดู ดู อยู่เป็นร้อยเนี่ยดู ดูดิ เฮ้ย ตอนนี้มันเราไม่ให้ ดูดิ อะไรเพื่อน แล้วตู้กูก็มีเพื่อน <laughs> ผมสามารถทำ เอ้ย สุ่มเก็บไว้เลยครับ สุ่มเก็บไว้เล่นๆ ปุ๊บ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  อู้ ได้มาสามกล่อง ทุกคน ทุกคนเห็น เห็นอะไรไหม นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าคนไม่มี นี่ เขาเรียกว่าคนไม่มีอะไรทำฮะ ดู ผมขาดไอตัวตาเหลืองแค่ ตัวเดียว เล่นเอาก็ได้ <laughs> ใจร้าย มันไม่ให้ผมใจร้าย เล่นเอาก็ได้ มันใจร้ายผมมาดูคน ตัวมันจริง ทำไม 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 มีล้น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 เลยเพื่อน เอาไงอะ มีล้นเลยเพื่อน ไม่ต้องอวด มีล้นเลย เออใช่ ผมก็อีกตัวหนึ่ง ฆ่าตัวตาฟ้าตัวหนึ่งนะทุกคน ผมจะทำ ไอ้นี่ดาวอีกตัวหนึ่งไปเลย ผมมันไม่มีอะไรทำแล้ว จะทำซาสึเกะ ซาสึเกะก็ไม่ได้ ดู มินาโตะ ดู เจโร่ บูซาน ตอนนี้ อะไรไม่รู้พระเอก เอกพระเจ้าจอร์จ เอเรน ฟรีเซอร์ เนี่ยดูดิ ผมไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะดูดิเนี่ย เย้มีคนมาแจกโค้ดว่ะเย้ <laughs> คุณจิงจอกพูดถึงกับหยุดเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสองหางไอ้เหี้ย ขอโทษทุกคนคำหยาบ เฮ้ยเฮ้ยสองหาง เฮ้ยสองหาง ไปดีกว่า เออ ผมสามารถทำตัวนี้ให้ โอ้ ร้อยสี่เอ็ด คาชิ เสร็จแล้วผมนี่เก็บไว้แบบไม่ เก็บไว้ไม่วัน ทิ้งเลยเนี่ย แต่มีสักวันเราต้องทิ้งมันไปโอเคครับ แล้วก็ไปหามาเวลาเป็นมากเลยฮะก็ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้หรือว่าคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ผมขอไม่มากครับคลิปที่แล้วผมขอหนึ่งไลค์ใช่ไหมครับเอ้ยเอ้ยประมาณหนึ่งไลค์สิบไลค์ ผมขอคลิปนี้ผมขอ สองไลค์เลยกันสองสามไลค์ เออผมเปลี่ยนเลยกันเป็นสองสามไลค์พอ ก็ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายก่อนไปใครเห็นมาเอ่ย เอา โอเคไปกันบ๊ายบาย ไป กัน บ๊ายบายครับ